สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ทำงานในที่สูงครับ สูงมากเลยครับ มื้อนี้เป็นชนชั้นสูงครับ แดดก็ร้อนครับ แดดร้อนมากๆ เลย มื้อนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศข้างบนตึกครับ ดาดฟ้า นี่อยู่ชั้น 8 ครับ เดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ่งครับ บรรยากาศ นี่ครับ ทางนี้สิมืดหน่อยครับ ย้อนแสง เก็บภาพบรรยากาศสูงๆ สูงๆ ให้พี่น้อง คนที่บ่มีโอกาสได้ขึ้นมาเบิ่งข้างบนครับ มีแต่ป่าคอนกรีตครับพี่น้อง นกก็มีครับ นกพิราบเขามาเล่นข้างบน นี่ครับ รถไฟฟ้า รถไฟฟ้า มือสั่นเลยนะครับพี่น้องแล้วครับ บนลมแฮงครับ อยู่ข้างบนลมยังแฮงเลย รถไฟฟ้าจอดแล้วครับ ตอนนี้ครับ ขึ้นแล้วข้างบนครับ ขั้นบนดาดฟ้ามาเบิ่ง มาเบิ่งงานครับ นี่ครับงาน งานรออยู่ครับ ถึงมาการปรับปรุงแก้ไขซ่อมแซมครับ น้ำพุ่งจี๊ดเลย เป็นแป๊บเหล็กครับ เขาเดินไว้ตั้งหลายปีแล้ว มันเป็นแป๊บ มันก็เลยผุ นี่ครับ นี่คืองานของเรามื้อนี้ครับ งานชิ้นนี้ครับ แต่ว่าเราต้องเสนอราคาไปก่อนครับ ว่าราคาเพิ่นตกลงโอเคตามที่เราเสนอไปบ่ การต่อรองกันเกิดขึ้นครับ นี่ครับ บรรยากาศข้างบน ตึกสวยงามมากครับ สำหรับรถไฟฟ้าครับ นี่ครับ เห็นรถแล่นข้างล่างนี่ครับ เห็นบ่ครับ เห็นรถคันน้อยๆ แล่นอยู่หลายๆ นั่น ถนนสุขุมวิทครับ ขาไปชลบุรีครับ จากสมุทรปราการไปชลบุรีครับ ไปชลบุรีไปฉะเชิงเทราครับ นี่ครับ เส้นนี้ครับ สุขุมวิท เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องครับ ภาพมุมสูงครับของตึก อยู่ชั้น 8 ครับ แล้วเห็น ผมบ่มั่นใจว่าพี่น้องเห็นบ่ครับ เห็นเป็นมุมทรงโดมแหลมๆ ครับ เป็นมุมแหลมๆ เป็นหลังคาแหลมๆ คล้ายๆ โบสถ์ คล้ายๆ วัดนะครับ อันนั้นเขาเอิ้นเมืองโบราณครับ เมืองโบราณของสมุทรปราการครับ เมืองโบราณที่เพิ่นรวบรวมย่อของทุกจังหวัดในประเทศไทยครับ มาอยู่หม่องนี้เบิดเลยครับ เป็นเนื้อที่กว้างใหญ่ไพศาลมากเลยครับ แล้วก็นี่คือ อาจจะย้อนแสงนะครับพี่น้อง เนี่ย วัดหลวงพ่อโสธรครับ วันเสาร์อาทิตย์นี้คนมายังหลายครับ ว่าแม่นหลวงพ่อโสธรอยู่ฉะเชิงเทรานะครับ ไม่หลวงพ่อโสธรอยู่ปากน้ำครับ นี่ครับ อาจสิบ่ค่อยเห็นแล้วมั้งครับ เพราะมันย้อนแสง ครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับเนาะ เอาบรรยากาศข้างบนตึก มุมตึกมุมสูงมาให้พี่ให้น้องได้ชมได้แยงครับ ได้เบิ่งได้ ผู้คนที่บ่มีโอกาสขึ้นมาข้างบนได้เบิ่งครับ ให้เพิ่นได้เบิ่งมุมสูงครับ คลิปนี้ก็ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณครับ